เจ้านายคะ เอกสารมาแล้วค่ะ ไปไหนของเขานะ
ทำอะไรอ่ะ
เปล่า เจ้านายเรียกพบน่ะ
อ๋อ
แล้วพี่มาทำอะไร
ฉันมาเอาเอกสารในรถน่ะ
อ๋อ
เจ้านายครับ ผมเอากุญแจรถมาคืนครับ
เติ้ล ก้าวออกมาข้างหน้า มายืนตรงนี้ นายรู้ใช่ไหม ว่านายทำอะไรลงไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายจะเป็นผู้จัดการสาขานี้
อะไรนะคะ เจ้านายจะให้เติ้ลเป็นผู้จัดการเหรอคะ นี่เจ้านายคิดดีแล้วเหรอคะ
เจ้านายคะ ฉันไม่ได้ว่าเติ้ลนะคะ แต่เติ้ลทำยอดขายได้ต่ำที่สุดแล้ว คนที่จะเหมาะกับตำแหน่งผู้จัดการ ควรจะเป็นฉันมากกว่า
เจ้านายครับ
มีเรื่องอะไรเหรอ
คือตอนที่ผมเอากุญแจรถมาส่งคืน ผมเก็บเงินได้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเงินของบริษัทหรือลูกค้าทำหล่นไว้ นี่ครับ
ที่จริงมันเป็นแผนของฉันเองแหละ ฉันเป็นคนเอาเงินไปวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง คุณรู้ไหม ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น
ไม่ทราบครับ
ถึงเติ้ลเขาจะมียอดขายต่ำ แต่เขาก็มีความซื่อสัตย์สูงกว่าทุกคนที่นี่
เจ้านายลองคิดทบทวนใหม่ได้ไหมคะ เติ้ลเขาจบแค่ม หก จะเอามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนจบการตลาดมาตรงสายเลยนะคะ เจ้านายต้องพิจารณาจากความสามารถสิคะ
ความเก่งมันฝึกกันได้ แต่ความซื่อสัตย์มันฝึกกันได้ยาก บริษัทของฉันต้องการคนที่มีคุณธรรม และคนที่มีความซื่อสัตย์
แล้วพวกเราไม่ซื่อสัตย์ตรงไหนคะ งานพวกเราก็ตั้งใจทำ ทุกวันนี้ยอมทำทุกอย่างก็เพราะอยากให้บริษัทได้ดี เพราะอยากให้บริษัทได้เดินหน้าต่อ เจ้านายทำแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับเรานะคะ
ไม่แฟร์งั้นเหรอ แล้วนี่คืออะไร
เอ่อ คือฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเงินของเจ้านาย เดี๋ยวฉันคืนให้นะคะ
ไม่ต้อง เอาไปเถอะ ถือเป็นค่าชดเชยที่ฉันเลิกจ้าง นับจากนี้ไป ฉันขอไล่พวกคุณออก เชิญค่ะ
เจ้านายครับ ผมจะทำได้เหรอครับ
ทำได้สิ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน คุณก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วก็จะทำมันได้ดีด้วย
ขอบคุณนะครับ ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ